สวัสดีค่ะ ปั้นป้าชแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ลูกมาทำอะไรคะ
อืมหนูมาทำลิ้นมังกรมาปลูกค่ะ ไปดูกันเลย
หนูเจอที่ไหนคะ
หนูเจอตรง
ตรงไหน ตรงไหน
ตรงนั่นนะคะ
ไหนพาไปชมหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
ต้นอะไรนะคะ
ต้นลิ้นมังกรอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ โอ้ว้า
แล้ว
ว
อยู่ไหนอะคะ
โอ้อันนี้คือแม่ปลูกต้นไม้แล้วแม่ก็ทิ้งใบเอาไว้นะคะ แล้วมันก็ขึ้นเอง เดี๋ยวเราจะมาช่วยน้องปั้นแป้ง ขุดต้นไม้มาปลูกใส่กระถางกันค่ะ
ต้นไหน
ก่อนเราจะไปปลูกเราต้องให้ใครมาช่วยขุดคะ
ไหน
ใครคะ
พ่อ
ไปปั้นแป้งคะ ไปตามพ่อกัน
พ่อ พ่อมาดูนี่สิลิ้นมังกรออกแล้ว
มาช่วยน้องปั้นแป้งขุดต้นไม้หน่อยค่ะ
เหรอ อ่าไปค่ะ
ปั้นแป้งขุดต้นไม้หน่อยค่ะ อันนี้ค่ะรั่วค่ะ
พลั่วค่ะ
ภาษา อันนี้คือพั่วค่ะภาษาอังกฤษช่องเวล
โอเค โอเคอะ ได้ยังคะ
เอา
ได้แล้วค่ะ
ว้
ได้แล้วล่ะ
เจ็บ
เอาลากไปค่ะเดี๋ยว
าว ที่ทำทำยังไงบ้างคะ
อ่ะก็แค่เอาดินใส่เข้าไป
เดี๋ยว
เอาอะไรใส่ก่อนคะ
อันนี้อุปกรณ์อะไรอ่ะ
เอาเอาเอากากมะพร้าวเอากากมะพร้าวใส่เข้าไปค่ะ
เอาอะไรบอกด้วยอะไรคะ ใส่ไปไหนคะ
ใส่เข้าไปในถ้วยเนี่ย
ช่วยป้องกันอะไรคะ
ป้องกันไม่ให้ดินหลุดนะคะ
โอเค ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ให้หมดเลยค่ะ
ใส่แค่นี้ก็ได้ค่ะ อ่า
อันนี้ใช้อะไรตักครับ
จากนั้นตักอะไรคะ
ใช้อะไรตักเขาเรียกว่า
ปิด
ภาษาไทยอ่ะ
เสียม
ปิด
เสียมหรือเปล่า
เสียม
ภาษาอังกฤษเลยนะ
ปิด
โอ้โหบอกกล้องเลยสิให้เพื่อนบอกเพื่อนภาษาภาษาอังกฤษอะไรบอกเพื่อน
ปิด
โชว์
อะไรนะ
ปิด
โอเค
โอเค
อืม คุณแม่ผสมเอาไว้นะคะ มีใบก้ามปู มีกาบมะพร้าว มีขุยมะพร้าว มีเพอร์ไลท์ แล้วก็หิน
เอา
หินภูเขาไฟค่ะ
เอาใหม่ เอาอีกค่ะ
แม่ผสมไปแล้วนะคะ ดินนี้ดีมาก เดี๋ยวน้องปั้นแป้งใส่ปุ๋ยลงไปใน ในกระถางเลยค่ะ
โอเค
ให้คุณพ่อช่วยค่ะ ขั้นตอนนี้
พ่อช่วยเปิด
ให้พ่อช่วยนะคะ
ใส่เยอะไหม
ไม่ต้องเยอะ
จริงเหรอรู้ได้ไง อันนี้กินได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
กินได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องระวังไหม
จับได้ไหม
ต้องระวังค่ะ
ถ้าไม่มีผู้ใหญ่จับได้ไหมปุ๋ยอ่ะ
จะไม่ได้
ไม่ได้เอาเทเอาต้องเทเอา
ไม่ได้อ่ะ น้องเทเบาๆ ช้าๆ ไม่ต้องเยอะ โอเคได้ค่ะ
โอเค
แล้วก็ปั้นแป้งก็ต้นไม้หนูอยู่ไหน
นั่นไปหยิบมา
อ้าว ต้นไม้หนูอยู่ไหน เราต้องตัดแต่งหน่อยนะคะ
แต่ว่า
ตัดแต่งหน่อยค่ะ
เอาอันไหนไว้เอาอันเล็กไว้ไหม
เอาอันนี้ออก
เอาอันไหนออกบอกคุณพ่อ
อันไหนออก ไปใหญ่อะเหรอ
เอาใบใหญ่ออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลาก่อนใบไม้ ตัดแล้วนะ ตัดแล้วนะ
แล้วคน
เอา
พ่อนี่
เอา เอาแล้วไงต่อ
ใส่ไม่เลย คน
แล้วภาษาอังกฤษมันคือ
กากพวกคนไหน
อ้าวเสร็จแล้วยังอ่ะปั้นแป้งปลูกเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้
เอาวันนี้ก็ไป
แล้วเราใส่อะไรลูกใส่ไข่มดแดง
อ่า ขั้นตอนสุดท้ายใส่อะไร
ไข่มดแดงลูก
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรคะ
เขาเรียกอะไร
ใส่ก้อนหิน
เขาเรียกว่าเพอร์ไลท์
เขาเรียกว่าอะไร
มันเรียกว่าเพอร์ไลท์
อ้าวใส่เข้าไปเลยค่ะโรยข้างบน
อันนี้คือลิ้นมังกรที่อยู่จากตรงนั้นนะคะ
คือลิ้นมังกรที่มันขึ้นบนพื้นบ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วหนูก็ ขุดเอามาปลูกใส่กระถางสวยงามมากเลย
ใช่แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆตัวเล็กไหมคะกลีบดอก
ใช่เหรอลูก
อืม ขโมยแม่มาของน้องอันนี้
ของน้องอยู่นี่
เสร็จแล้วค่ะต้นลิ้นมังกรแคระต้นไม้ฟอกอากาศ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์
กดติดตาม
กด กดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ
ช่องอะไรคะ
ดิ
ช่องอะไรคะ
ช่องหนูปั้นแป้งเองค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
เต้นด้วย
ไปแล้ว
ปั้นแป้ง Channel